ความสุขเกิดจากอะไร คำตอบมีอยู่มากมาย อันที่จริงมันอาจอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด duckking มุ่งมั่นที่จะเป็นราชาแห่งผลิตภัณฑ์จากเป็ด เราคัดสรรสายพันธุ์การเลี้ยง โดยใช้เป็ดพันธุ์หนักจากกรีมัว ประเทศฝรั่งเศส และเชอรี่แวลเล่จากประเทศอังกฤษ เราเติบโตด้วยนวัตกรรม พร้อมด้วยโรงงานที่มีกระบวนการผลิตที่ทันสมัย duckking มีมาตรฐานในการพัฒนาเรื่องการเลี้ยงดูเป็ดด้วยระบบคอมพิวเตอร์สำหรับใช้ในการควบคุมสภาวะแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพสินค้า บุคลากรของเรามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทำให้สามารถควบคุมการผลิตได้อย่างมีคุณภาพ และเรายังมีแผนกแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร ที่ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการสร้างสรรค์เมนู เพื่อให้ได้สินค้าที่ดีที่สุด duckking มีโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี บี อาร์ ซี มาตรฐานการส่งออก อี เอส ที หนึ่งแปดสาม มาตรฐานอาหารปลอดภัย Q-Mark ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และ ฮาลาล เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดในเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภค เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจเป็ดเติบโตด้วยนวัตกรรม ส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพด้วยความจริงใจและเป็นมิตร ความสุขจะเกิดขึ้นได้ต้องสร้างขึ้นมา ความสุขของคุณเริ่มต้นที่ duckking รังสรรค์ความสุขเพื่อคุณ